เดินทางมาจากอุบลลงเครื่องมาแล้ว มองที่ป้ายรับสัมภาระสีฟ้าๆข้างบนหัวน่ะ แล้วก็เดินตามไป เจอแล้วจุดรับกระเป๋ามองหาป้ายอุบลราชธานี แล้วก็ไปรอรับกระเป๋าเลยค่ะ พอได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว มันก็จะพาเรามาออกทางออก เอ จริงๆออกทางไหนก็ได้แหละ ขอให้ออกไปข้างนอกก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสอง เราต้องเดินทางไปที่ชั้นสี่ ชั้นผู้โดยสารขาออก ดูป้ายข้างบน ขึ้นลิฟต์ไป ถึงชั้นสามแล้ว ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นลิฟต์อีกรอบค่ะ ถึงแล้วชั้นสี่ เลี้ยวซ้ายไปค่ะ เลี้ยวซ้ายไป อยู่ที่เคาน์เตอร์ F เห็นไหม สีเหลืองๆข้างบนน่ะ เดินไปที่เคาน์เตอร์ F เลยค่ะ แล้วมันจะมีเนี่ยที่คนต่อแถวยาวๆ ไม่ต้องไปต่อ เดินหาพนักงานเสื้อแดงๆ แอร์เอเชียนี่ แล้วบอกเขาว่าเช็คอินจากในเว็บไซต์มาแล้ว เขาจะพามาต่ออีกแถวหนึ่ง ซึ่งคนจะน้อยกว่ามาก พอฝากกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะได้สติกเกอร์ แซด วัน เพื่อเดินทางไปอีกอาคารหนึ่งได้ แปะใส่เสื้อไว้เลย กันหาย อ่าโอเค ฝากกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินมาข้างหลังยักษ์ รอสแกนตั๋ว ขึ้นไปข้างบนกัน สแกนตั๋วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปก่อนเลย แล้วก็ก่อนเข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะตรวจสัมภาระ ถอดรองเท้าด้วยนะคะ iPad โทรศัพท์ แบตสำรอง เอาออกมาจากกระเป๋าด้วย มาวางไว้ให้เขาตรวจ จุดต่อไปคือเราจะไปจุดตรวจหนังสือเดินทางนะคะ เพื่อที่จะเดินทางออกจากประเทศไทย ก็เดินตามเขาไปนั่นแหละ เอาเขาพาลงลิฟต์ก็ลงตามเขาไป เนี่ย ตามป้ายเขาบอกว่าไทยพาสปอร์ต เลี้ยวซ้าย นี่มีป้ายบอกค่ะ ตรงนี้หนังสือเดินทางไทย มันน่าจะอยู่ตรงซ้ายมือนะ แถวไหนน้อยๆนั่นแหละก็ไปต่อแถวนั้น แล้วก็ยืนรอเพื่อสแกนพาสปอร์ตก่อนอันดับแรก มันจะมีช่องเสียบสีดำๆตรงกลางอะ เสียบเข้าไป แล้วก็เอาตั๋วไปสแกนข้างล่าง ทำไม่เป็นเดี๋ยวก็มีพนักงานมาบอกนั่นแหละ แล้วก็มายืนตรงเหลืองๆตรงนี้ มองไอ้เครื่องข้างหน้าน่ะ ถ้าใส่แว่นก็ถอดออก ใส่หมวกก็ถอดออก สแกนม่านตา เสร็จแล้วเครื่องมันก็จะบอกให้เราสแกนนิ้วก็ทำตามมันบอกนั่นแหละ มันเป็นภาษาไทย ทีนี้ก็จะเข้ามาตรงบริเวณเกตมันแล้ว นะ มองอีข้างหลังรูปปั้นน่ะ มันจะมีลิฟต์ทางลงไปข้างล่างอ่ะ ก็เดินลงลิฟต์ไป เสร็จปุ๊บอีสีม่วงๆตรงนู้นน่ะ จะมีพนักงานอยู่สองสามคน เดินไปเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าขอตรวจตั๋วหน่อยค่ะ ขอตรวจพาสปอร์ตหน่อยค่ะ ก็เอาให้เขาตรวจ พอเขาตรวจเสร็จก็ลงลิฟต์ไปอีกหนึ่ง โอเค แล้วก็จะมาถึงตรงชานชาลาที่จะขึ้นรถไฟเพื่อไปที่อาคาร เอส เอ ที แล้ว เหมือนที่บอกนั่นแหละ ไม่รู้จะขึ้นซ้ายขึ้นขวา ดูตรงหน้าจอมันบอกให้ขึ้นตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นแหละ อืม มัวแต่ดูหน้าจอก็รีบไม่ทันแล้วนี่ วิ่งไป วิ่งไปขึ้นค่ะ โอเค ขึ้นแล้วก็ อืม ที่นั่งมันไม่เยอะนะ เพราะว่ามันไม่นาน ถ้าว่างก็ไปนั่งก็แล้วแต่ นั่งแป๊บเดียว ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ ก็ถึงแล้ว มัน มันมีแค่สถานีเดียว นี่แหละก็ออกมา ก็เดินตามเขาจะขึ้นลิฟต์หรือจะขึ้นบันไดเลื่อนก็แล้วแต่ เดินตามพนักงานเขาไป เขาก็จะขึ้นไปข้างบน ถึงแล้วชั้นสอง เราจะต้องไปที่ชั้นที่สาม เพื่อไปเกตของเรานะคะ ก็คือต้องขึ้นลิฟต์ไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ อืม พอขึ้นลิฟต์มาเสร็จปุ๊บดูป้ายอ่ะ ป้ายเกตเรา S อะไรสักอย่าง S หนึ่งหนึ่งห้า A นั่นไง ซ้ายมือเจอเลย ก็นั่งรอวนไป พนักงานเรียกขึ้นเครื่องแล้วค่ะ อันดับแรกเขาก็จะเรียกพวกตั๋วแพงๆก่อน แล้วเขาจะเรียกเราโซนสอง เขาก็จะตรวจตั๋วตรวจบัตรเราแหละ เสร็จปุ๊บก็เดินเดินตามตามตามทางเข้าไปนั่นแหละ อืม ก็จะเห็นที่คนต่อแถวกัน ก็ให้แอร์เขาตรวจบัตรอีกหนึ่งรอบ แล้วก็นั่งตามที่นั่งที่ระบุในตั๋วนะคะ ถึงแล้วญี่ปุ่นค่ะ ออกจากเครื่องมาก็มีพรมแดงนะคะ มารอรับ เหมือนเดิม ตามเข้าไปเหมือนเดิม เดิน เดินออกมาได้สักพักก็จะเห็นป้ายข้างบนน่ะ เหลืองๆน่ะ Arrival Domestic น่ะ มองดูป้ายเหลืองๆ มันจะมีรูปเป็นคนรูปคนหยิบกระเป๋า ดูป้ายแล้วก็เดินตามเข้าไปนั่นแหละ เรื่อยๆ ไกลอยู่ค่ะ ไม่ต้องรีบ เดินช้าๆก็ได้ กระเป๋ามันไม่มาง่ายขนาดนั้นหรอก อีกสี่ร้อยเมตร อืม ขึ้นบันไดเลื่อนตามเข้าไปค่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆ มันไม่น่าหลงหรอก มันไม่ได้มีทางเดินเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม อืม มีทางบันไดนี้ก็ บันไดเลื่อนก็ขึ้นไปจะได้ไม่ต้องเดินเยอะ
เหนื่อย
อืม ไปเรื่อยๆค่ะ แวะถ่ายรูปก่อนไหม อืม เข้ามาก็จะเจอพวกร้านค้าปลอดภาษี มีเหล้ามีบุหรี่
แล้วมีตังค์ซื้อไหม
เห็นแล้วเห็นไหม ป้าย Immigration ด่านตรวจคนเข้าเมือง
เตรียมมองหาป้าย Foreign Passport ช่องสำหรับคนมาเที่ยวญี่ปุ่น มองหาในป้ายแบบประมาณนี้เนี่ย ก็ต่อแถวเดี๋ยวเขาก็เรียก แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตกับตั๋วแผนเที่ยวอะไรต่างๆที่เราเตรียมมาน่ะ ให้เขา แล้วมันก็จะมีเครื่องให้เราสแกนม่านตาแล้วก็สแกนนิ้วด้วย ไอ้เครื่องอะมันมีภาษาไทยเขียนไว้ค่ะ ไม่ต้องกังวลอะไรไป เสร็จปุ๊บถ้าเขาไม่ถามอะไรก็เดินออกมาเฉยๆนี่แหละ ไม่น่ายากหรอก ก็ลงลิฟต์ไปไปรอรับกระเป๋า จริงๆก่อนลงเครื่องเขาจะบอกนะว่าให้เราไปรับกระเป๋าที่จุดไหน ถ้าเราจำไม่ได้แล้วก็ไปดูป้ายอีดำๆใหญ่ๆเมื่อกี้มันจะบอกว่าเราให้เราไปรับที่จุดไหน จุดที่เราจะรับก็คือจุด บี สอง รอกระเป๋านาน สิบนาทีได้ พอรับกระเป๋าเสร็จปุ๊บเราก็จะไปด่านศุลกากรแล้วก็ตรวจภาษี เสร็จปุ๊บก็เอา คิว อาร์ code ที่เราได้มาน่ะ ที่เราทำมาก่อนเราเดินทางอ่ะ เอาไปสแกน แต่เขาก็บอกหรอกว่าให้เราไปสแกนตรงไหน สแกนเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ได้มีของอะไรที่จะต้องสำแดง แล้วก็ออกมา ตามมันนี่แหละค่ะ ตามมันบอกนี่แหละ Welcome to โตเกียว ก็คือเสร็จแล้ว ดิฉันก็จะรอพวกคุณๆอยู่ที่ข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย